ชื่ออินเดชปัทมา ได้รับเกียรติมาเนี่ยขี้ป่าฟักฮือพอนะครับถ้าเราเรียกแบบสุภาพกะส้มป่าบัง
ส้มปลาบ้าง
ส้มป่าบัง
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็น สินค้าที่ค่อนข้างจะขายดีขายดีนะครับ เพราะว่าเขาอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ขายบังละ สาวบาท ถ้าเข้าไปอำเภอสาวห้า เข้าไปจังหวัดสามสิบ
ครับ
นะครับ
ถ้าถ้าไปในกรุงเทพ
ก็คงจะเป็นร้อย
ค่ารถอาจจะแพงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าไประดับโลกนี่ก็แพงขึ้นไปอีกหน่อย
แพงไปอีกหน่อย
อ๋อ นะครับ
นะครับ
ผมผมฟังพ่อกำนันไม่ไม่ธรรมดานะครับมีภาษาอังกฤษด้วยอัปเดตนะครับอัปเดตขี้ปลาฟัก
ครับ
โอเคนะครับ
คือปรับราคาตามมันเส้นทางนะครับ
อ่าฮะนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าขี้ปลาฟักเนี่ย ของน้ำพางนี่คือดีที่สุดในโลก
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็ประมาณนั้น
เพราะว่าที่อื่นไม่มี
ที่อื่นปลาไม่มีขี้หรือว่ายังไงครับ
มันมีแต่ไม่อร่อย
อ๋อไม่อร่อยบอกว่าที่นี่อร่อยที่สุดละสุดๆโอเค
มาล้ำ ครับ แม่แม้แต่ในในในตำบลน้ำพางเนี่ยแม่น้ำแต่ละแต่ละสายเนี่ยป่าบ่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างน้ำจวงเนี่ย ก็ คุณภาพก็ลดไปน้อยหนึ่ง น้ำพางเนี่ยน้ำที่ไหลผ่านเนี่ยขึ้นไปประมาณสัก
ครับ
ประมาณสามกิโล
สามกิโล
ครับ เดินไปก็ ประมาณสองชั่วโมง
ครับ
ครับ อันนี้อันนี้ คนที่เคยไปนะครับแต่ละคนบ่เคยไปนี่คงจะประมาณ
ครับ
สามสี่ชั่วโมงพุ่นนะ
คงไปไม่ไหว
ครับ
นะครับเดี๋ยวพ่อกำนันนี่
ไกล
พ่อกำนันนี่ไปไหวอยู่
ไหวอยู่
ไหวอยู่นะครับเพราะว่าแข็งแรงเพราะว่าอยู่กับน้ำพางนี่อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่กับสายน้ำที่มีความบริสุทธิ์แล้วก็อยู่กับปลาที่บอกว่าได้คุณภาพระดับโลก
ครับไหวอยู่ ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขี้ปลาฟักก็คือขี้ปลาฟักผมก็ยังต้องสงสัยคำว่า
ครับ
คำว่าขี้ปลานี่ก็คือมูลปลา
คือเอาทั้งตัวทั้งขี้
ครับ
ไม่เอาออกเพราะปลานี้มัน มัน มันจะกินแต่ไข่น้ำมันบอกกินเนื้อนะครับ
โอเค ก็คือฟักเนี่ยขี้ปลาฟักก็เหมือนว่าเอามาหมักมาอะไรที่รวมกันให้เป็นเป็นอาหารขึ้นมา
ครับ คำว่าฟักนี่อาจจะหมายถึงลาบก็ได้
อ่าลาบก็ได้นะครับ
หรือ
โอเค
มัก
หมักบ่ม
บ่มไว้ก็ได้ครับ
ให้ได้คุณภาพ
มันมีมันมีมันมีสองอย่าง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างคุณว่า อันแรกที่สำคัญต้องมีอะไรครับ
ปลาครับปลา
ต้องต้องมีปลา
ครับ
นะครับซึ่งปลานี่เป็นปลาอะไร
อันนี้ อันนี้คือป่าม่อม
ปลาม่อม
ป่าม่อม
ภาษาภาคกลางอันนี้ภาษาน้ำพางหรือเปล่าปลาม่อม
ภาษาน้ำพาง
แต่ภาษาภาคกลางนี่ปลาอะไรครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นปลา
มีมีใครพอรู้ไหมครับ
จะเป็นปลาแก้ม
ปลา
จ้ำ
ปลามอนนะครับไม่ใช่ปลาไทยนะครับเป็นปลามอนนะครับอ่ะโอเคครับ
ปลามอน เออ และอันนี้ อันนี้คุณภาพครับแก้วนะครับอันนี้นะ
ครับแก้วนะครับ
อ่ะ
ยกได้เลย
อันนี้ป่า ดาบเล้าหรือห้องแหมยางนั่นคือป่าเพชร
ปลาดาบลาว
อ่ะ
หรือว่าปลาเพชร
อ่ะ
หายากไหมครับ
ก็ค่อนข้างจะยากพอสมควร
ถ้าขายกิโลเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
กิโลละร้อยแปดสิบบาทโอเคครับ
ครับ
อ่า มีปลาอะไรอีกครับ
ก็จะมีสองอย่างที่เอี้ย
อ่ามีสองปลานะครับส่วนใหญ่คือจะใช้สองปลานี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะครับปลานี่ก็คือปลาที่ต้องบอกว่ามาจากน้ำพางเลย
อ่ามันมีมันมีแหมชนิดหนึ่งที่เอามาทำมัน
นะครับ
ที่ปากฟักได้ก็คือ ปลาหิง
ปลาหิ่งตอนนี้มีไหมครับ
บ่มีครับ
ไม่มี เตรียมมาแต่หายไปแล้ว <laughs> โอเคเอาสองปลานี่นะครับ
ครับครับ
อ่ะ มีปลานะครับสองปลาซึ่งเป็นปลาที่มาจากน้ำพางนะครับแล้วก็
เขาเรียกเขาเรียกน้ำพางเหนือ
น้ำพางเหนือปลาเนี่ยจะตัวขนาดนี้แหละครับ มันใหญ่กว่านี้ไหมมีตัวใหญ่
ใหญ่ครับมีอยู่
ใหญ่นี่ขนาดไหนครับ
มันหายากครับขนาดนี้มีอยู่
ขนาดฝ่ามือ
ครับ
นะครับโอเค นะ อ่ะก็ อ่าในปลาแก้มมีหลายปลาเนาะมีหลายปลาโอเค
เออเออเออครับ
โอเคครับอ่ะมีปลาแล้วมีอะไรครับอุปกรณ์ที่ต้องมีที่ต้องเตรียม
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือเกลือ
เกลือนะครับนี่นะครับเกลือน้ำพางหรือว่า
เกลือ ห้องเย็น
เกลือเกลือห้องเย็นหมายความ
มัน มันมันมันมีมาตรฐานดีเพราะเพราะว่าเมืองน่านเขามีห้องเย็นเกี่ยวกับชุมชนห้องเย็น
อ๋อโอเค
สาวกิโล
ครับ
ร้อยแปดสิบบาท
ยี่สิบกิโลร้อยแปดสิบบาทกินได้เป็นปี
ครับ ครับ
ครับโอเคนะครับอ่ะ
อันนี้เกลือนี่มันมาตรฐาน
เค็มไหมครับเค็มเนาะ
เต็ม
อ่าเค็มเค็มกว่าที่อื่นนะครับเกลือนี่นะครับได้มาตรฐานอ่ะต่อไปครับ
ต่อไปก็หัวหอม
หัวหอมเดี๋ยวดูหัวหอมนะครับ
คือกระเทียม
อ๋อกระเทียมนะครับอ่ากระเทียมนี่มาจากที่ไหนครับ
ปลูกเองครับ
ปลูกเอง
อ่าปลูกเองในพื้นที่นี้ครับ
อ่าของบ้านลำพาง
ครับ
มีไม่ปลอดสารไม่มีสาร
ปลอดสารแน่นอนครับ
ครับใส่ปุ๋ยไหม
บ่ใส่
ไม่ใส่นะครับ
ใส่ใส่แต่เป็นปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อกลัวจะผิดพลาดนะครับบอกว่าใส่อยู่นะครับแต่ว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์โอเค
ครับ
นะครับอ่ะมีอะไรอีกครับ
ข้าวสุก ข้าวสุกอันเอา เอาแช่น้ำ
ข้าวสุกเอาแช่น้ำเป็นข้าวสวย
จะจะต้องเป็นข้าวเหนียวต่ออัน
อ๋อข้าวเหนียวนะครับสุกแล้วคือนึ่งมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เอาไปแช่น้ำแช่กี่วัน
ประมาณสักสิบนาทีก็ได้ละ
สิบนาทีถ้าบ้านเราก็เรียกบอกว่าให้มันไหม้
ครับ
อ๋อให้มันไหม้นะครับโอเคไหม้ก็คือละลายจากความเป็นก้อนนะครับบ้านเราจะเป็นก้อนเป็นก้อนนี้ให้มันไหม้โอเคอ่ะมีอะไรครับ
บัง
บั้ง
นะ บังนี่ต้องทำจากไม้เหี้ยต่ออัน
ไม่
ไม่ไม่เหี้ย
เดี๋ยวเป็นภาษาภาษาไทยด้วยนะครับไม้เหี้ยนะครับก็คือไม้ไผ่ ชนิดหนึ่งนะครับ
ครับครับ
คือลำต้นมันจะขนาดนี้ใหญ่กว่านี้มีไหม
อืมก็เลือกเอา
อ๋อเลือกเอาถ้าอยากได้ใหญ่ๆก็ใส่ใหญ่ๆเลย
มันมันมันยากตอนนี้นะครับ
ครับยากว่า
ตอดแหนี่บอกกัวแต่หาบ้างเนี่ยมันหายาก
ครับ คือ
ต้องมีมาตรฐาน
ต้องมีมาตรฐานมาตรฐานมันคือ ต้อง
ขนาด
ผมเป็นมือซุก
หัวแม่มือแล้วก็ความยาว
ความยาวประมาณกำแล้วก็มีหัวแม่มือ
ครับ
ต้องต้องได้เท่านี้
นี่คือมาตรฐานครับ
ต้องมาตรฐานอย่างนี้
ครับ
ถ้าไม่มาตรฐานอย่างนี้ไม่ใช่ ขี้ปลาฟักน้ำหางแน่ๆ
บาง ครับ
โอเคแล้วก็ไอ้ที่ไม่ไหม้นี่คือ
ลนไฟ
ลนไฟ
คือมันหอม
ลนไฟคือเผาไฟให้มันหอม
ให้มันหอม
อืมหอมหอม
แล้วมัน แล้วมันจะไล่ไอ้น้ำในไม้นี่ออก
อ๋อให้ไม้มันแห้งด้วย
เก็บไว้เมินมันจะบ่บ่เป็นเชื้อรา
เก็บไว้นานก็คือเป็นวิธีการเป็นภูมิปัญญาไล่เชื้อราออกจากตัวไม้
ครับ
ไม่ให้เกิดราขึ้นโอเคครับอันนี้หาหายากหาง่ายหรือหายาก
ครับ หายากครับ
โอเค
หายาก
หาหายาก
ครับ
ก็คือไม่ค่อยมี
หา
ทั่วไป
หาปลาง่ายกว่าหาหาบั้งครับ
โอเคมีอะไรครับอุปกรณ์
ใบตอง
ใบตอง ใบตองน้ำพาง
ใบตองน้ำพาง
ต้องเตรียมยังไง
ต้อง ตัดมาแล้วมาลนไฟให้มัน
อ่าต้องลงไฟด้วยนะครับ
เอามาห่อ
มีมีอันไหนครับ
ถ้าถ้าหาบ่ลนไฟมันจะแตก
โอเคนะครับมีอันไหนครับอุปกรณ์ หมดละ
ก็ก็ก็มีตัวอีนะครับ
อันนี้คือน้ำ
ผงชูรสเขาไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าคนคนไปบริโภคนี่เอาไปใส่เอง
ไม่ใส่ผงชูรส นะครับอันนี้คืออุปกรณ์เบื้องต้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยเรื่องของการวิธีการทำนะครับแต่ว่าจะเป็นอีกช่วงหนึ่ง
ครับผมเพราะฉะนั้นโรงเรียนต้องคอยเป็นศูนย์กลางในการประสานทุกอย่างทุกเรื่อง โดยการหลอมรวมทุกอย่างที่มันควรจะเป็นครับผม
ครับโอ้ขอบคุณผอมากนะคุยมาถึงจุดตรงนี้นะจริงๆเวลาเรามีไม่เยอะนะครับแต่คุยมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยเห็นชัดเจนว่าคำตอบของน้ำพางเนี่ยไม่ได้เป็นคำตอบแค่วันนี้พรุ่งนี้แต่เป็นคำตอบที่สอดคล้องแล้วก็มีการรองรับด้วยการศึกษาแนวใหม่ในพื้นที่ด้วยนะครับจริงๆเราหวังใจจริงๆว่าคำว่าน้ำพางโมเดลต่อไปนี้ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ธรรมชาติอย่างเดียวนะเราตอบโจทย์คุณภาพชีวิตและเราตอบโจทย์ของการศึกษานะครับวิธีคิดของคนน้ำพางไปในระยะยาวด้วยเนี่ย